Me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Freezing Channel และตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็เป็น jack นั่นเองนะฮะ ก็บัฟมาพร้อมๆกับไคโดนั่นเลย แล้วเหรียญที่จะใส่ก็จะเป็นเหรียญของ เอ่อ ไคโดโลนะ แล้วก็ไคโดอีเวนต์ เลือด หนึ่งพัน แล้วก็พลังโจมตี หนึ่งพัน นะ ซับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดสี่แท็กนั่นเอง เราก็มาเริ่มเกมแรกกันเลยนะ เป็นจาบาวเราฟันไปก่อนนะ เราได้ครึ่งหลอดว่ะ เราเล่นเป็นเวลแค่แปดสิบเองเนี่ย เอาติดสั่นจาบาและชนไปเลยเรียบร้อย แล้ว ช้างตกมันอีกทีนึง เราโดนตัดเลือดเราก็ หนักอยู่นะสถาตัดเลือดสำหรับแจ็คเนี่ย โอเค ไปยังมาต่อเราจัดการแช่งไปนะ ค่าได้อยู่ละ เรียบร้อย หมื่นเก้า เราจะทำไงดีเนี่ย เวลแค่แปดสิบฟันก่อนนะ โอเค ได้อยู่ ดอทไป เราแปลงร่างชนไปที เราอุตะ เราไล่อุตะเลยจังหวะนี้ ชนไป ดอทมาก่อน ตี เรียบร้อย แจ็คนี่ถ้าเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนกด skill สองนี่ จะได้ลด damage ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฟันไปก่อนนะ โอ้ขอดึงธงทันว่ะ ดอท ทำไม่ได้ว่ะตีไป โอ้โห เหมือนคามุซาลีนะ จะรอดไหมเนี่ย ตกมันโอ้เรียบร้อย โอ้แล้วเขาติดบูทด้วย กลับมาเกิดใหม่อีกรอบนะฮะ เราก็แปลงร่างไปเลย มาแล้วเก็บบูทความเร็ว ชนไป วนก่อนวนวนวนเราก็มาชนใช้ทีหนึ่งนะ ผมนั่งใช้ท่าจาบาเลย ดอก่อน ไม่ดอดอมา แล้วฟัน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 เรียบร้อย skill หนึ่งนี่ ก่อน buff มันรู้สึกเหมือนจะไม่มี เรื่องของการผลักถอยหลังนะ ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ถ้ามีมันก็มีน้อยนะ ดอก่อน ผมเหลือหนึ่ง จะเอาอะไรไปรอดโอ้เหลือ จะเอาอะไรไปรอดก่อน ดอไปมันเหลือหนึ่งนะ เราต้องเอาจาบามาเล่นละ ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้นะ โอเด้งเข้าบุกธงบ้านแล้ว โดนไป โอ้ปาสฟอร์โอ้ยไม่โดนโอเด้ง โอเค โอ้เกือบไปแล้วนะ โอเคนะก็จบกันไปนะสำหรับเกมแรก ก็เกือบแพ้นะ โดนโอเด้งดึงธงไปได้เลยดีนะยังมีสเน็กมาคอยซ้อนทันนะ แล้วก็มาอยู่เกมที่สองนะพลังหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน พลังเข้าสองหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันนะ มีตัวแปลกๆด้วย อีโอโรบีกับไอเนี่ยนะโอเว่นนะ เรามาเริ่มเกมกันเลย เราบูโน่เรา จะไปดึงธงกลางก่อน เรามาดึงธงสองแทนนะ โอ้ ส่งติ๊กเกอร์ช่วยด้วยไปแล้ว แต่ไม่มามีเอสเน็กนะ เอาไปปุ๊บเนี่ยโดนปาดปั๊มเลยนี่ว่า เอาสวยดิเอสเน็ก ฟันไปเรียบร้อยเอสเน็กเขาทำเป็นหินให้นะ ยืนนิ่งๆเลยเป็นเป้านิ่งๆเลย แล้วเหมือนจะมีใครมาแล้วนะธงบ้าน โอเว่นเหรอ เอาติดสันได้ชนไปโอ้ ยังไม่ค่อยแรงนะ เรายังเวลแค่แปดสิบเอง ดอทแล้วก็ตีตี ตีเรียบร้อย ถ้าเวลร้อยเมื่อกี้เราน่าจะชนข้อตายทันทีเลยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เราคงไม่ได้ปั้นเพิ่มแล้วล่ะ ตีเราลอกการ์ดไปก่อนอ้าวดอทด้วยเราก็ฟัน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 ไปเรียบร้อย ได้การ์ดมาอีกตัวหนึ่งนะ เราติดบูทนะ เราเราแต่เราก็ต้องข่มใจตัวเองไว้ก่อนนะ ไอ้จังหวะแบบนี้แหละที่จะแบบทำเราพลิกกลับมาแพ้ได้เรื่อยๆนะถ้าเราไปบุกของบ้านเขาเนี่ย เราต้องคอยกันธงนะ แต่เพื่อเราได้ธงบ้านเขาไง เรารีบไปซ้อนเลยดีกว่าแบบนี้ อ่ะเราฟัน เรียบร้อย แล้วจบไปนะสำหรับเกมที่สอง ก็จบแบบรวดเร็วเลยหนึ่งนาทีครึ่ง ห้าศูนย์ หนึ่งพีเป็นของไอสเน็กละ แล้วก็มาต่อเกมที่สามเลยพลังสองแสนนะ มีรอเดโรซ่าด้วยเว้ย พลังเข้าแสน หนึ่งแสนก็หมื่นเจ็ดพันนะ มีโอตาสองตัวเลยว่ะ จะไหวปะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เอาเท่าที่เราทำได้นะ หนึ่งทองไปก่อน เราตาเขาได้ธงกลางแล้วว่ะ เราตามีทั้งโซโลเลยฟันไปก่อนนะ โอเคฟักทองเขาแตกแล้ว เราแปลงร่างอ่ะ เราดอทโอ้ ดอทไม่พ้น เราไม่โดนนะเราเขาเลี้ยวกลับมา เราแปลงร่างส่วนคืนไปเลย เลี้ยวนะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน โดนไหมเนี่ย เขาได้ฟักทองอีกแล้วอ่ะเราฟันฟันฟักทองไป ฟักทองไม่แตกด้วย โอ้โหจืดไปไหนเนี่ย โอ้ เราจะบุกยังไงล่ะเนี่ย อุตส่าห์สองตัว ตีมัน ตี โอ้เขามีฟักทองอีกแล้ว อ้าวมีตัวหลุดมา อ่ะเรียบร้อยโดนไปดิ ใครดูเราชาร์จไป โอ้โหฟักทองเขายังไม่แตกเลย เอาโซโลมาเราแปลงละชนไปเรียบร้อย แล้วเราไล่ไงชนใครโดนไปทีหนึ่งเอาดอสมาทำไม แล้วฟัน เรียบร้อยอ่ะ ไม่ตายอีกเหรอ อึดไปเปล่า ตีตี เออ ดอสมา ตีตีเรียบร้อย มันมีคนบุกของบ้านนะโอ้ รุจี้นะ ไม่ใช่รุจี้บุกของบ้านนะ มันจะเป็นเออแชงละมั้ง หมดโลกไปหมดเลยตอนนี้ฟันบอล ขอเราได้ด้วย เราดอท โอเคตีตีโอ้ตีถ้าไม่เข้านะ โอ้โหตัดไอ้นี่อีกโอ้เรียบร้อย สีเขียวชนะสีฟ้านี่เป็นไปไม่ได้สำหรับรุจินะ รุจินี่ สีฟ้าชนะสีเขียวนะแบบนั้น เราวนๆนะ กระทืบไปโดนไหมล่ะไม่โดนหรอ เราเขาปักธงนะเราฟันไปเลย เรียบร้อย ตายไปนะเลซิวิคิดเราน่าจะดึงธงทันนะ ตัวนี้เราต้องการธงละ สวยจัดไคโด ปล่อยลูกบาศก์ก่อน ก่อนจบเกมนะ เราจบกันไปนะสำหรับเกมที่สาม เกมนี้ก็เป็นของคิดรอนั่นเอง แต่เราก็มาอยู่เกมที่สี่แล้วพลังหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน มีใครโดนสองตัวเลยว่ะ พลังเข้าหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันนะ มีแจ็คเหมือนกับเราเลยว่ะ โอ้ ผ้าคลุมนี่ ต่างกันแค่สีจริงๆนะเนี่ย เราตาจะไปถึงธงกลางได้ไหมเนี่ย ขอให้ได้ธงกลางนะใครโดนเราก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะ แต่จะได้ไหมก่อน โอ้โห เราฟันช่วยไปนะ ว่าให้เขาฟันมา แปลงร่าง อุ้ยเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน แล้วก็มา ชนมั่วหมดเลย เออ เออใครโดนเออรอรอรอได้ป่ะ เราหลบมุมนะโอ้ยังโดนอยู่ ฟันไปก่อนนะ เออเรียบร้อยได้แจ็คมาตัวหนึ่งนะ แล้วใครโดนนะตัวเดียว โอ้โห อ่าแล้วธงก็เป็นของเราแล้ว เราก็เล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วสำหรับไคโด เอาแชงมาโอ้ยนิ่งแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อยดีแบบนี้ เขาจ้องจะเล่นเรา เราจ้องจะเล่นคนอยู่ ใครดูเรากดโกดเลยว่ะไม่มีคนกันธงมา เสียธงเลยเนี่ย แชงเข้ามาว่ะ ไปข้างล่างก่อน เราวิ่งชน ชนเรียบร้อยแล้วสำหรับจาบา เราชนไปอีก skill เราน่าจะตัด cooldown skill เขาได้อยู่นะเรารอเรารอ boost ติดนะ อ้าวเขาดอนแล้วเรา boost ติดแล้วด้วยเราฟันเลยดิ โอ้โห แรงจัดแต่ว่าเป็นตอน boost ติดนะ ไม่งั้นไม่ได้แรงแบบนี้เนี่ย เราดอทโอเคดอทได้นะตีไป โอ้โห โดนลูกไฟไคโดนะ ได้เลยอยู่แค่นี้ไม่น่ารอดนะเราเนี่ยดอทมา แปลงละโอ้เรียบร้อย โดนเซนคิวนะ ชนะไหมเนี่ย อันนี้ก็เขาจะมาบุกธงบ้านเรานะเนี่ย ทำไมเรามีเราอยู่ไหม เราได้ปะ เลี้ยวกลับมาก่อนกระทืบไปโดนอยู่โดนอยู่ ไปไม่มีบัฟไอ้นี่นะไม่มีบัฟเกาะ เราหลบบาจางกันหลบ แล้วฟันไป เรียบร้อย อ่าแล้วเหมือน ทีมเราจะดึงธงไอ้นี่นะธงสองเขาได้นะ แล้วจบไปกันไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง FreeZing Channel ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน